สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ กับบทที่ สอง ของหนังสือ Way of the Turtle บทนี้ชื่อ Taming the Turtle Mind เอ่อการฝึกจิตใจเต่า ถ้าแปลตรงๆนะครับ ซึ่งเน้นเรื่องจิตวิทยาการเทรดล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ไม่ว่าจะมือใหม่หรือเออคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ตามนะคะ การเข้าใจเรื่องความคิดอารมณ์ตัวเองเนี่ยเป็นหัวใจเลย เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือมาจากบทที่ สอง โดยตรงเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ประเด็นหลักๆ ของบทนี้ก็คือเรื่อง cognitive biases ใช่ไหมครับ อคติทางความคิดต่างๆ ที่มันส่งผลต่อการตัดสินใจเทรด
ถูกต้องค่ะ มันทำให้เราเทรดพลาดได้ง่าย ๆ เลย
ผู้เขียนเขาเริ่มด้วยการชี้ว่าความคิดเราเนี่ยแหละครับ ตัวปัญหาเลย เขาพูดถึงอคติตัวแรกที่สำคัญมาก คือ loss aversion
อ่า ความกลัวการขาดทุนค่ะ
ครับผม
มันคือความรู้สึกเจ็บปวดเวลาเราต้องขายขาดทุน หรือที่เรียกว่า cut loss นะคะ หลายคนก็เลยเลือกที่จะแบบว่าถือต่อไปเรื่อยๆ ทั้งที่จริง ๆ ราคาลงมาต่ำกว่าจุดที่ควรขายไปแล้ว
เพราะหวังว่ามันจะกลับมาที่เดิม
ใช่ค่ะ หวังลมๆแล้งๆ ซึ่งพอยิ่งถือ มันก็ยิ่งทำให้การขาดทุนนั้นมันมันหนักขึ้นกลายเป็นจริงขึ้นมา
ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมกับอีกอคติหนึ่งที่เรียกว่า sunk cost effect หรืออคติต้นทุนจมใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ แทนที่เราจะตัดสินใจจากสถานการณ์ตรงหน้า หรือว่าแนวโน้มข้างหน้าเนี่ย เรากลับไปยึดติดกับเงินที่เราเสียไปแล้ว หรือต้นทุนเดิม
อารมณ์ประมาณว่า โอ้โห ลงเงินไปตั้งเยอะแล้ว ถือต่ออีกหน่อยแล้วกันน่า แบบนี้หรือเปล่าครับ
แบบนั้นเลยค่ะ แทนที่จะประเมินใหม่ณตอนนั้น ว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ กลายเป็นยิ่งถือยิ่งขาดทุนหนัก ที่เราชอบเรียกกันว่าติดดอยนั่นแหละค่ะ
ในหนังสือมีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมาก เรื่องเพื่อนผู้เขียนช่วง .com boom boom
อ๋อค่ะค่ะจำได้
ที่มีหุ้นจาก Stock Option เยอะ พอหุ้นเริ่มลง แทนที่จะขายกลับบอกว่า รอให้มันขึ้นไปเท่าทุนก่อนค่อยขาย
ใช่ค่ะ สุดท้ายเป็นไงคะ ราคาก็ลงไปเรื่อยๆ จนแทบไม่เหลือมูลค่าเลย
น่ากลัวมาก
อันเนี้ยคือตัวอย่างชัดๆ เลยนะคะของ loss aversion กับ sunk cost effect ทำงานคู่กัน คือยิ่งขาดทุนเยอะ ก็ยิ่งหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองให้รอต่อไป อย่างที่เขาบอกขาดทุนไป สอง ล้านแล้ว ขาดทุนเพิ่มอีกนิดหน่อยจะเป็นไรไป โอ้โห
ครับ ฟังแล้วแบบมันคือกับดักความคิดจริง ๆ นะครับ แล้วนอกจาก สอง ตัวนี้มีอคติอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่เราต้องระวัง
มีอีกค่ะ ที่เจอบ่อยๆ ก็คือ outcome bias
outcome bias
ค่ะ อคติจากผลลัพธ์ คือเราไปตัดสินคุณภาพของการตัดสินใจครั้งนั้น โดยดูจากแค่ผลลัพธ์ที่ออกมา ไม่ได้ดูที่กระบวนการตอนตัดสินใจเลย
หมายถึงว่าถ้าเทรดแล้วกำไรก็คิดว่าตัดสินใจถูกเสมอไป
ประมาณนั้นค่ะ หรือถ้าเทรดขาดทุนติดกันสัก สองถึงสาม ครั้ง ก็เริ่มสงสัยในระบบหรือวิธีเทรดของตัวเองแล้ว ทั้งที่จริง ๆ ระบบนั้นอาจจะดีในระยะยาวก็ได้นะคะ แค่ช่วงนั้นตลาดมันอาจจะไม่เอื้อ
อืมอ๋อ เข้าใจครับ คือไปโฟกัสที่ผลมากกว่าเหตุผลณตอนนั้น และมันเชื่อมโยงกับ recency bias ด้วยไหมครับ ไอ้ที่ว่าเราให้น้ำหนักกับสิ่งที่เพิ่งเกิดมากกว่า
เชื่อมกันมากเลยค่ะ recency bias หรืออคติจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย มันคือการที่เราให้ค่ากับประสบการณ์ล่าสุดมากเป็นพิเศษ พอเราเพิ่งขาดทุนมาหมาดๆใช่ไหมคะ ซึ่งเป็น outcome bias แบบลบ ความรู้สึกกลัว ความไม่มั่นใจเนี่ย มันจะชัดเจนมาก นี่คือ recency bias
ครับ
มันก็เลยส่งผลให้ครั้งต่อไปเราอาจจะไม่กล้าเทรดตามระบบ หรืออาจจะรีบเปลี่ยนระบบเร็วเกินไป ทั้งที่จริง ๆ สถิติยาวๆ มันอาจจะยังโอเคอยู่
โห ฟังดูเหมือนว่าอคติพวกนี้มันทำงานเสริมกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีตัวสุดท้ายที่ในบทนี้พูดถึง ที่มาซ้ำเติมสถานการณ์คือ belief in the law of small numbers
ชื่อยาวจังครับ มันคืออะไรครับ
ความเชื่อในกฎของตัวเลขน้อยค่ะ หมายถึงการที่เราด่วนสรุปจากข้อมูลหรือตัวอย่างที่มันน้อยเกินไป
เช่น
เช่น ระบบเทรดหนึ่งชนะ สี่ ครั้งจาก หก ครั้งหลังสุด เราก็บอกว่า โอ้โห ระบบนี้สุดยอดไปเลย หรือผู้จัดการกองทุนคนหนึ่งทำผลงานดี สาม ปีติด ก็คิดว่าเก่งมากแล้ว
ทั้งที่จริง ๆ ในทางสถิติมันอาจจะยังบอกอะไรได้ไม่มากขนาดนั้น
ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างมันน้อยไป ทีนี้พอเราเอาอคติตัวนี้ไปรวมกับ recency bias อิงตามผลล่าสุด กับ outcome bias ตัดสินจากผลลัพธ์ มันก็ยิ่งทำให้เราตัดสินใจพลาดได้ง่ายเลยค่ะ เช่น อาจจะทิ้งระบบเทรดที่ดีไป เพียงเพราะมันขาดทุนติดกันไม่กี่ครั้ง ในช่วงที่มันอาจจะกำลังกลับมาทำกำไรก็ได้
สรุปแล้วทั้งหมดที่ว่ามา ทั้ง loss aversion sunk cost outcome bias recency bias แล้วก็ law of small numbers เนี่ย การทำความเข้าใจมันก็เหมือนการรู้จักจุดอ่อนในใจเรา เพื่อที่จะหาทางรับมือกับมันในการเทรดใช่ไหมครับ
ตรงประเด็นที่สุดค่ะ การตระหนักรู้หรือ awareness ว่า เออ เรามีแนวโน้มที่จะคิดหรือรู้สึกแบบนี้นะในสถานการณ์แบบนี้ มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้เรามีวินัยมากขึ้น ลดการใช้อารมณ์ แล้วก็เทรดตามระบบได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาหลัก ๆ ที่เราเออสรุปมาจากบทที่ สอง ของ Way of the Turtle ที่เราได้รับมานะคะ ไม่ได้มีความเห็นส่วนตัวเพิ่มเติมใด ๆ ค่ะ
ชัดเจนมาก ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ